สวัสดีพี่น้อง มามามา กินไก่ทอด อเมริกันว่าซั่นอเมริกันไก่เด้อไก่อเมริกันว่าซั่น American way ของญี่ปุ่นของ มันของญี่ปุ่น American way ของมาจาก เอ่อ มาจากเยอรมันไว้ แม่น้อยไปซื้อมาแปดสิบเก้าโคนค่ะ เซตนี้จะมีไก่ป๊อก จะมีน่องไก่เนาะ น่องไก่สาม เฮากับมาเบิงแล้วก็จะมีปีกไก่อยู่ หกชิ้นนะคะ ปีกไก่หกชิ้นแล้วก็ไก่ป๊อกอีกแปดชิ้นนะคะ ส่วน อันนี้มีอะไรบ้าง แป๊บนึง อันนี้ก็จะมีอัน น่าจะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเนาะ เขาเขียนไว้นะคะ แล้วก็ซิมีอีหยังล่ะ อ่านบ่ออกภาษาเยอรมัน มีสองอย่างค่ะ มีน้ำจิ้มไก่ ว่าไม่นน้ำจิ้มไก่ดอกพี่น้อง ซั่วดิบอีหยังจักอย่างนี่แหละ แม่น้อยคิดว่าพ่อใหญ่บ่กินนะ แต่ว่าก็สิเปิด เปิดให้เราลองซิมเบิ่งแม่น้อยก็สิซิมเบิ่งคือกันว่า อันนี้สิเป็นเคอรี่เนาะ แม่น้อยสิซิมเบิ่งรสชาติมันซื่อๆดอก แต่ว่าแม่น้อยสิกินกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ แต่เขาไม่มีเฟรนช์ฟรายให้นะ เออเออเจ็บ เขาบ่ได้มีเฟรนช์ฟรายให้แต่เฮาสิเอาเฟรนช์ฟรายเฮา เฮามีเฟรนช์ฟรายของเฮาเองอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดดูก่อน เราก็จะเอา นี่เลยอันมันสุกง่ายก่อนเนาะ เราสิใส่อัน ไก่ป๊อบลงไปก่อนค่ะ ไก่ป๊อบแปดชิ้น ปีกไก่หกชิ้น เราจะดูว่ามันจะรสชาติออกมาจังไดแม่น้อยก็บ่เคยซื้อนะ เอาจริงๆเคยกินของ บ้านนี่อยู่ค่ะของแม็ก นะคะ แต่ก็ มักไผมักมันเนาะ มันก็บ่แม่นรสชาติที่เราชอบ ของทุกอย่างมันก็ไม่ได้อร่อย เอ่อถูกใจทุกคน แต่เราก็เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ ลองดูนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะทอดไก่ป๊อบก่อนค่ะ มันก็จะรีไฟลงหลังจากเร่งไฟมันร้อนก็จะเป็นไฟกลาง ย่านมันไหม้ก่อนสุกเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมพื้นที่ก่อนนะ ทางนั้นไก่กำลังทอด สลัดเราก็จะมี แตงกวากับมะเขือเทศนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ แต่แม่น้อยบ่แน่ใจว่ามันสุกบ่นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดแบบหุ่มนี้มาทอดเรามันบ่เห็นน้ำเลือดน้ำหยังออกมาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันสุกไหมนะจ๊ะ ก็ลองดู <laughs> ครั้งแรกคือกันแหละจ้า บ่ได้อ่านหน้าอ่านหลังอ่านบอกเลยจากภาษาเยอรมันนะจ๊ะ ไป ดูซิว่าคุณพี่เขาจะชอบไหมนะจ๊ะ อ้ายไปเอาน้ำได้บ่เนาะ Kan du eller inte?
Jo, jag kan.
คันเอาบ่ได้ก็สิไปเอา น้ำจิ้มไก่กับซอสเขาเนาะ เออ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  กูเหลือเบื่อมองนั่งมองนี้เด้ แม่น้อยบ่กินเฟรนช์ฟราย Du, du ser Trocadero. Jag har köpt två stycken idag.
Ja, jag såg att det var så.
Nej, här, jag har två stycken för lite. Men inga fara om du tar Coca-Cola. Sitt.
Ja, jag tar Trocadero sen.
Mm. Där.
Äh.
Mm, tack. Inga ben inne.
Nej.
Det är kycklingvingar. Det är, vad heter den? Glömmer man. Ja, det är okej. De har göra nästan klart. Vi bara frit hela lite.
Mm.
เขาเฮ็ดมาเกือบสุกแล้วพี่น้อง
Va?
ฟิตมา เพิ่นบ่กินแป้งดอก ข้อยก็ลืมข้อยเอาช้อนส้อมมาอันเดียว นางจะไม่กินแป้งอยู่แล้วนะ แทะให้นาง อยากให้นางลองรสชาติใหม่ๆลองเบิ่งเนาะ หลายคนก็ว่าทอดเนื้อให้พ่อใหญ่กินเนี่ยเราบ่กินค่ะ อีหยังที่เป็นของทอดส่วนมากก็จะบ่ค่อยมักนะคะ Jag har tagit den.
Har tagit?
เออ Det räcker, det räcker. Dubbel nu.
Ja, inte så mycket.
Luktar lite ดู แซ่บอยู่พี่น้อง นัวดีอยู่
Det luktar pommes frites.
อ๋อค่ะ มากินยาแก้แก้ปวดกล้ามเนื้อเอาอีกละแซ่บใส่เลยพี่น้อง Jag ska smaka lite. เป็นรสชาติของฝรั่งเนาะ Det är så salt om du behöver. ไข่
Ja.
ถ้าเด็กหน่อยก็สิมักยกให้หน่อยว่า แต่ว่าถ้าเราไปหน่อยบ่โอเค แต่ว่าไก่โอเคค่ะ ไก่แซ่บเลย อ๋อ De har inga ben inne.
Nej.
อืม De bara filé. มันเป็นไก่ล้วนๆแต่แรกแม่นึกว่ามันเป็นนั่นปีกไก่บนบ่แม่นค่ะ น่าโอเค
Ja. Ja.
มันบ่กินแป้งมันหลายแกะออกให้เราหน่อย มันเบ็กเอ้ย inte gott för mig, inte gott den beten. นั่นแหละฮะ บอกเพิ่นว่าสองอันนี้บ่ปานใดอันนี้แซ่บว่าแต่ว่าก็ได้ความมักของไผของมันเด้เพราะว่าการซิมอาหารแต่ละคนรสชาติความแซ่บความมักลิ้นแต่ละคนบ่คือกันเนาะแต่ไก่เนี่ยเขาเฮ็ดสุกมาแล้วพี่น้อง
Men där är ben.
เวียนเวียนฮอบาลาเทรียอัลลาบาลาฟิเล Jag tror det jag ska upp och titta. Mm. มันฟิเลมันมันเป็นเนื้อไก่ค่ะ มันเฮ็ดเป็นแท่ง De gör lika som vingar men inte vingar.
Nej.
Det är bara filé.
ตามรักคนนี้เราบ่กินนะแป้ง ไม่ต้องแค่ออกแล้วแน่สักหน่อย สำหรับแม่น้อยเนาะ ถ้าแม่น้อยหูจังสี่แม่น้อยสิบ่ทอด แม่น้อยจะเอาใส่แน่น หม้อทอดอันไร้น้ำมันนั่น สิแซ่บสิกรอบกว่า แต่อีกอย่างหนึงเขาก็บ่ฮู้เนาะ ก็อ่านภาษาก็บ่ออกพี่น้อง
Ät du då.
แต่ว่ารสชาติแซ่บนัว รสชาติได้เลยค่ะ เผ็ดแต่ว่าแป้งหนาไปหน่อยสำหรับแม่น้อย Åttionio på allt.
Jaha.
แปดสิบเก้าโคนบอกพ่อใหญ่ซื้อมานี่หมดนี่ ไก่นะ ตรงที่มันติดตรงเอ็นก็บ่ได้ได้ต่อออกให้เราพี่น้องมันคนเฒ่าเราบ่กินปกติเราก็บ่กินอยู่แล้วนะ แม่น้อยน้ำมักหมองไก่กระดูกนะติดหนังนะ ครับ นั่นๆไปพอก็ลองเมืองพี่น้องเอ้ยมันก็โอเคอยู่ ย่างไก่ไปแล้วเอ๊ะกล่องอีหยังวะ ย่างกลับไปเบิ่งใหม่อ๋อง่ายฟ้า ฟ้าโอเซน
<laughs> Nej, jag tog av det.
อืม โอ้ยแซ่บมองคอก่อน มองคอไก่ แต่ว่าไก่เขาหน่วยอยู่นี่ หืม บ่เด้อ เสียงอีหยัง
Någonting som knäckte.
กินกับข้าวเหนียวละกัน แจ่วบักพริกป่นก็แซ่บได้ข้าวมักนัวพอดี
Mm.
โอ้ Försiktigt, det är varm. Som jag lämnar
Ja.
Lite varm inni.
มันติดกระดูกบ่ล่ะ โอ้เฮ็ด มันติดเอ็นพี่น้องอันนี้ เอาส่วนบ่ติดเอ็นให้เรา อืม อืมหนังมัน อืม แค่นั้น Jag sparar ut de har mycket lite mer. แป้งหลายโพดเอาออกให้ก่อน มันแข็งพร้อมพี่น้องมันแป้งหนาเพราะยังหยำบ่ได้ดอกต้องเอาแต่ไกลๆให้เรา มื้ออื่นไปหาหมออีกบ่เจ้า หมอแขวมื้อฮื้อ มื้ออื่นพ่อใหญ่ไปหาหมอฟัน มื้อฮื้อเพิ่นไปหาหมออั่นฉีดวัคซีนผู้เฒ่าฉีดวัคซีนหลายๆเด้ เดี๋ยวก็วัคซีนโน่นนี่นั่น ข้อยเลยถามว่าของข้อยต้องฉีดอยู่บ่บ่ต้องเพิ่นว่า สำหรับคนเจ็ดสิบ ขึ้นไปตัวนี้จักตัวใดเพิ่นเว้าอยู่เว้นข้อยก็บ่ได้สนใจฟังปานใด
Ja, ta du då.
อืม
Det här är slut. Det här må.
มามา หลายอยู่เด้อเอาไปเอามาสองคนแกงกันเลยเด้ ไงว่ากินให้หมดเด้อ เขาก็
Jo, jag hade i hinken.
ฮะ
Det här låg väl i en hink där.
เอาล่ะ หิ้ง
Slut.
อืม
Mm.
Inte så mycket.
Det räcker det.
อืม För två personer det är okej.
Ja.
เพิ่นถามวันเบิดถังแล้วบ่เบิดแล้ว สำหรับสองคนก็พอดีแหละ แต่มื้อนี้ข้อยหิวข้าวแห้งมาแต่มาแต่อบรม ข้อยก็ฟาดนี่เด้ ข้อยฟาดจับปุ่น ข้อยฟาดจับปุ่นไปถ้วยบักใหญ่เด้ คันว่าว่าใจพ่อใหญ่ลองกินไก่ข้อยก็บ่มานั่งกินนำเนี่ยข้อยก็ให้เลากินอาหารของเราไปแล้ว Väder. โอ้ Fyra.
Mm.
ตอนนี้มันเย็นเข่าเย็นเข่า Snart under. อีกว่าโดนก็สิติดลบได้บัดนี้ติดลบข้อยก็สิได้ขนของในช่องฟรีซออกไปและไล่ตู้เย็น สรุปคืออร่อยนะคะ แต่ว่าแม่น้อยเอาแป้งออก เพราะว่ามันแข็ง โอเคนะคะ ถือว่าผ่านจ้า นะคะ จุ๊บๆบ๊ายบายจ้า